ขึ้นหลังแพครับลองดู
โอเค
ตกกุ้งเห็นอยู่
ครับ สวัสดีครับ ผมบุญเฮ้ว ตะลอนทัวร์ครับ วันนี้ออกหมายครับ มาตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็เป็นแพสุรัตน์นะฮะ แพ 3 วันนี้มากับทีมงานครับ ทีมงานกระชังผุนะครับ ตอนนี้มากับไม่ว่าจะเป็นนาติ๊ก Channel นะฮะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของนาเอนะครับ ประธานกระชังผุ หรือว่า
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ
นาจ่านะครับ นาจ่าของเราก็มานะครับ วันนี้
ศรีนครินทร์นะครับ
ก็มาชมหมายบรรยากาศครับ
เป็นไผ คือจั่งไผมาดูแท้ น้องว่าเสียใจแน่แม่ แค่เขามา
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ เจ้าพระยาครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นๆ ครับ ตะวันกำลังโพล้เพล้ คลองเตยนั่นแหละครับ สินค้าไป กว้างใหญ่ไพศาลมาก มากันเป็นลูกแพรบัวกำลังตั้งกล้องครับกำลังจะไลฟ์สดครับ คืนนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าล้านคนครับที่รับชม แล้วก็ช่องนัตติก Channel ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
กินครับพี่น้องอยู่บน
ฟัง
ตัวบักใหญ่เลยนะ อันนี้ข้าแม่ไก่เด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย ส่งเรือไปก่อน
เหมือนจะเป็นค้างคาวแม่ไก่ อพยพนะฮะ ตอนนี้บินก็บินต่ำมากบินต่ำมากนะฮะ แทบจะเฉียวหัวไปเลยนะครับ มาค่อนข้างที่เยอะนะฮะ ตอนนี้มาน่าจะมาจากโซนฝั่งอำเภอบางไทรนะฮะ ฝั่งทางนู้นก็ เยอะนะครับ นะไม่แน่ใจว่าอพยพหรือว่าออกหากินนะฮะ เป็นค้างคาวตัวเป็นๆนะฮะ
เดี๋ยวเราจะทำกับข้าว
แล้วก็จะมี นก ตัวเล็กๆบินมาด้วย
ทางนี้เลยเราไลฟ์สดครับตรงนี้ กินไหนไม่ให้กินบ่เอาเมียครับ กินบ่หมดเททิมครับพี่น้อง
ทีมงานกระชังปูดด้วยนะครับ
สรสเขาอยู่ไหนสรสเขา ปลาบ่ค่อยหมานหรอกครับแต่ว่ากับเขาวเสียเสียบ
ตอนนี้น่าช่วยครับ กำลังตั้งกล้อง
พี่น้องเสียบเสียบครับ
ผมเจมส์จตุรงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
กับเขาวบ่มีผิดหวังครับพี่น้อง
ฝากผลงาน
แต่ช่างปูเรื่องกับเขาวบ่มีผิดหวัง
เรื่องเป็นครูแทนต้นฉบับโดยพี่มนต์แคนเกนกุลและ
อันนี้เนื้อเป็ดที่เฮาคั้นเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะซึ่งเวอร์ชั่นของพวกเรา
คั้นน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วครับสูตรละเอียด
นำดนตรีมาเรียบเรียงแล้วก็
ประธานลงมือเองครับมื้อนี้
ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังกันเยอะๆ
ประธานทีมงานก็ช่างปูลงมือเองครับพี่น้อง
เปิดไม่เป็นใช้ไม่เป็น
ทำไง มงคล คนศรี
ได้ที่
คือ
ช่องทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ
ขอบคุณนะมงคลคนศรีครับที่เข้ามารับชมครับ
มา
ครับ
กีตาร์ค่ะพร Grammy Gold
มาเลยมา
เจมส์จตุรงค์ครับผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจ
แซ่บ แซ่บเบี้ยมือครับ
เจ้าสัวหนองบัวครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้หลายบ่คู่ขอบคุณอยู่ครับผม
เจ้าสอนน้องบัวนี่มาจากเกาหลีคุณนี่นี่ ขอบคุณเพื่อนมงคลพ้นสีหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ว่างๆสิไปหา สิ้นเดือนมัน ก่อนขอพรรษาสิไปหาอยู่มือ
ไหมล็อกเขาไหม
ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย มันหากินยาก
ฉลองวันเกิดพี่จ่าของเราครับ ก็ประธานของเราครับ
ถ้ามันนอกไปก่อนนะ
ลาบเป็ด
ขอให้มีความสุขครับ
ลาบเป็ดวันเกิดให้ทีมงานกระสังผูกินครับมื้อนี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับ
เฮ็ดเองครับ บ่แซ่บบ่ให้กินครับ อย่าว่ากันนะพี่น้อง ของมันแซ่บข้าว ของมันแซ่บครับ โดนๆ มาเที่ยครับพี่น้อง ก็สิร่วมตัวกันได้ เข้าใจว่าโลกเป็นเซิน ยางเซินจนหลงสาว สุกแล้วครับพี่น้อง ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน โอ้ย
เลือดเอาจากไหนเลือดอะ
เอาเลือดมาเลย เอาเครื่องปรุงมาก่อน
เลือดกินดิบไหม
ฮะ มันมีดิบตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวแบ่งออก แบ่งออก เฮ็ดสองอย่าง เฮ้ย เฮ็ดสองอย่าง ใส่เลือดกับบ่ใส่เลือดครับ
กินหมดละ
ไม่กินเลือด
บ่ อันนี้แบ่งออกบ่ใส่เลือดครับพี่น้อง